นะคะคือป้ายเขาเขียน ดีสานเทียนเยียนเถยเยยนะคะแต่ว่า มรดกโลกนะคะถ้ำพงยา Có ba mươi bảy khách ba bảy khách nghi lỡ là một trẻ nhé.
ป้ายมรดกโลก นี่มีไว้ข้างบน
น้ำมาจากไหนนะคะ ที่นี่ก็มีแม่น้ำอยู่นะคะอ่าระบบชลประทานเขาก็มีถ้าไม่มี
ป้ายแดนแห่งมรดกโลกนะ
อ่าอะไรนะคะ ไม่มีฝนก็มีการสูบน้ำเข้านะคะ
นี่เราเดินทางมาถึงถ้ำฟงยานะฮะ มรดกโลกของเมืองกวางตรีจะลงเรือเพื่อที่จะเข้าไปสู่ในถ้ำไปชมธรรมชาติที่สวยงามอีกครั้งหนึ่ง นะอ่านั่นคือเรือนักท่อง เที่ยวนะ
Tôi xin lưu ý để tất cả những cái
ที่จะเข้าไปชมในบริเวณ
thuyền cái cái cái, cái thuyền trưởng vừa rồi là học cái chứng chỉ cách đây gần ba năm, hai lẻ sáu này.
ถ้ำฟอง ยา
Tháng sáu rồi là người ta sẽ đổi đổi nâng nâng bằng á, từ cái bằng chứng chỉ lên bằng hàng ba, hàng hai, hàng tư á. Thì cái đó là cái thủ tục là bà con là coi như là đề xuất của bên quốc hội này, ban chỉ huy đội thuyền á, rồi để là ban chỉ huy đội thuyền người ta làm một cái đơn qua xã họ xác nhận tổ chức là sát hạch rồi là người ta mới nâng bằng nhá này. Cho nên là, là, là những cái trường hợp đó là coi như là.
ล่องเรือ ลำละแปดคน นะ เพื่อที่จะไปอะไรนะถ้ำฟองยาง ฟองยา อืม ไม่เป็นไร อ่าใส่ เสื้อด้วยอ่าตอนนี้เราก็ไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังล่องเรือในแม่น้ำชอนนะฮะแม่น้ำชอนภาษาเวียดนามแปลว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องเจตี้นะน้ำใสสะอาดฝั่งตรงกันข้ามก็จะมีพวกต้นข้าวโพด นะมีไร่ข้าวโพด ที่สามารถเปิดประตูเปิดหลังคาได้นะเนี่ย เปิดหลังคาเพื่อชมวิว ตอนนี้เรากำลังเปิดหลังคา เรือเปิดหลังคาเย็นดี เห็นท้องฟ้ามีก้อนเมฆ อ้าว เออมาน้อย บิวตี้หันมาหน่อย คนสวยๆเนี่ยชอบถ่ายนะ แหล่งมรดกโลกแห่งหนึ่งของ เวียดนามกลาง
สอง เนี่ยอ่ะคุณเอาสองคน สองคน นะคะ
คล้ายๆเมืองกุ้ยหลินนะ
โอ้มันขาด ว่า
เอาวัวมาเลี้ยงตรงนี้ไม่หายเลยว่ะ ย้อนบนย้อนบน ย้อนบน
ความละเอียด
ส่วนมากก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะนี่
จะ มันจะมี วี ดี รุ่นแรกใช่ไหมแล้วก็ต่อมาก็ ดี วี ดี อันนี้เขาเรียกว่ารุ่น ไปนะ
แล้วปากถ้ำนะกำลังเข้าถ้ำมา อันนี้คือบริเวณปากถ้ำ
ไปเอาสวยๆนะ สายสวยอยู่แล้ว เข้าได้เดินกันไม่ได้ มันทำไป มันอาบไป
ย้อนแสง
อันนี้คือนี่แหละถึงแล้วถ้ำฟองยา ฟองยาสวัสดี ฮะ
ฮัลโหลค่ะ อาจารย์คะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนฝั่งก่อนนะคะฝากเข้าห้องน้ำก่อนว่าข้างในเรือเยอะมากนะคะ อ่ารอประมาณ ยี่สิบ นาทีก่อนนะคะ ตอนนี้ขึ้นไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ